ถึงเชียงใหม่เรียบร้อยครับผม ก็ตอนนี้เวลาสี่โมงห้านาทีนะฮะ ออกจากบ้านก็ประมาณตีสามก็ใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสามชั่วโมงนะครับ ทุ่งนาแถว เขื่อนแม่งัดนะครับ ไปเราไปเดินตลาดกันมีอะไรบ้าง
แคปเออ
อาหารมาเหนือมันต้องกินอะไรต้องมาเหนือมันต้องกิน เขาเรียกอะไรเนี่ยไส้อั่วเหรอ หมูกระทะ อันนี้ถั่ว
ตัวแรก
สวัสดีครับทุกคนพบกับป๊ะป๋าพาไปเที่ยวนะฮะวันนี้เราก็จะไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสามสิบนาทีนะครับตีสามสิบนาทีเอ่อเราจะถึงกันเชียงใหม่กันกี่โมงนะฮะเรามาดูกันนะฮะระหว่างทางจะเจออะไรจะมีเหตุการณ์อะไรแล้วก็บรรยากาศสวยๆจะเป็นยังไงนะฮะก็ฝากกดติดตามนะฮะไปไปกัน อ่าครับตอนนี้ทุกคนเรามาถึงอ่าอำเภอด่านซ้ายจังหวัดภูเรือนะฮะเดี๋ยวเราไปหากาแฟแล้วก็เข้าห้องน้ำหาอะไรกินก่อนนะฮะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อครับ ต่อให้แม่นายขับแล้วส่วนเด็กๆก็นอนอยู่ข้างหลังอ้าวสวัสดีนายเด็กตอนนี้เราถึงไหนกันแล้ว
ถึง ทางช้างเผือก
เฮ้ยถึงทางช้างเผือกเลยเหรอไม่ใช่ตอนนี้เราถึง จังหวัดพิษณุโลกนะครับทุกคนกำลังจะเข้าที่เข้าไปสู่พิษณุโลกนะฮะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับเมื่อกี้เราอยู่ด่านซ้ายนะครับประมาณเจ็ดโมงตอนนี้ก็ถึงพิษณุโลกวันแปดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะทุกคนไป ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดตากกันแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เวลาประมาณ
สิบสองสี่สาม
เที่ยงสี่สิบนะครับ จังหวัดตากนะฮะ เราก็จะไปกันต่อที่จังหวัดลำปางนะครับ ฟ้าโปร่งแจ่มใสนะครับ ถึงลำปางแล้วฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่จังหวัดลำพูนแล้วก็เข้าเชียงใหม่กันนะครับ บรรยากาศอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดองศานะครับ
นี่เรามาเดือนอะไรเนี่ย
นี่เรามาก็เดือนสิงหา
เดือนสิงหา
สิงหานะฮะสิงหาก็ช่วงวันแม่นะครับ
ใช่ ร้อนมาก
ก็หน้าฝนนะ
<laughs> แต่แต่ไม่ไม่ไม่
เด็กๆเด็กๆหลับปุ๋ยนะครับอยู่ข้างหลังหลับปุ๋ยเลย เก็บแรงไว้ฮะ นี่แต่ดูเมฆนะครับฟ้าครึ้มนะครับ
สู่จัง
เราถึงลำพูนแล้ว นี่เห็นป้ายเชียงใหม่แล้วป้ายเชียงใหม่แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เชียงใหม่ตรงไป เชียงใหม่ตรงไปนะครับทุกคน ถึงเชียงใหม่เรียบร้อยครับผม ก็ตอนนี้เวลาสี่โมงห้านาทีนะฮะออกจากบ้านก็ประมาณตีสามก็ใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสามชั่วโมงนะครับจากหนองคายมาเชียงใหม่ก็ที่จริงมันก็ใช้เวลาประมาณแค่สิบชั่วโมงนี่แหละฮะแต่ว่าเราก็แวะทำธุระนะฮะก็นู่นนั่นนี่มันก็เลยช้านะครับก็มาเรื่อยๆนะครับแวะทำธุระนิดหน่อยนะครับ ก็ ขับรถก็ประมาณสิบสามชั่วโมงเลยฮะจากหนองคายมาเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนนะฮะก็ ฝากติดตามหน่อยนะครับ แล้วตอนนี้ก็มากับฝนนะฮะฝนตกขี่มาตั้งทั้งวันฝนไม่ตกนะครับมาตกที่เชียงใหม่นะครับ
ใช่แล้ว
บรรยากาศ เอ่ออึมครึมแล้วก็ชุ่มชื้นนิดหน่อยฮะเย็นๆ
อึมครึม แต่ตรงนู้นฟ้าสว่างแล้ว ตรงนู้นไกลๆนั่นน่ะ
ตรงที่เราจะไปใช่ไหม
ใช่
ที่เราจะไปที่เราจะไปคือเป็นอำเภอแม่แตงนะฮะแถวเขื่อนแม่งัดนะฮะ ทุ่งนาแถว
มีแต่นะ
เขื่อนแม่งัดนะครับ ไปเราไปเดินตลาดกันมีอะไรบ้างก็จะเป็นตลาดริมคลองนี่ไง
เนี่ยคลองแห้ง
คลองน้ำแห้ง
ตลาดบ้านบ้าน
ก็เป็นตลาด ก็คลองถมหรือเปล่า
กาดนัดกาดนัด
เป็นตลาดคลองถมไหมเขาเรียก
กาดนัด กาดนัดถนนคนเดิน
อยู่ใกล้ๆกับวัดบ้านเด่น ตรงแยกวัดบ้านเด่น อ่าเขาเรียกนะ เมืองเมืองแกนไหม
ใช่เมืองแกน
เทศบาลเมืองแกนนะ บรรยากาศตลาดชาวเหนือ อ่อง
อ๋อสมองหมู
ตอนนี้ก็ยังเป็น ทั่วไปก็จะมีไก่ ถ้าเป็นอาหารทั่วไป อันนั้นน่ะนะกบ
ชาวบ้านอะขายอะ เออ
<laughs> กบอบอบ
อืม กบเผาเมื่อกี้อ่ะ นี่ลำไยเอาอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดินดูก่อน
นี่ นี่ นี่เรากินกินกัน ไม่มีค่ะ เดี๋ยวหน้าแคปเออ
อาหารมาเหนือมันต้องกินอะไร ต้องมาเหนือมันต้องกิน เขาเรียกอะไรนะไส้อั่วเหรอ
กินหมูกระทะถุงนึง
หมูกระทะ อันนี้ถั่ว
ถั่วแระ
อาหารทะเลก็มีนะ อาหารทะเล อาหารทะเลกินบ่อยแล้ว เฮ้ย มาเหนือมากินอาหารทะเลเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ โอ้ ลำไยลูกโตๆ ไม่เดี๋ยวต้องไปเอาเก็บจากต้นสดๆเลย
ลำไยเหรอ
ใหญ่อยู่
นี่ โลสามห้าสามโลร้อย
วันนี้ วันนี้หนีเด็กๆมานะครับ เด็กๆ เด็กๆไปอยู่กับป้าแล้วครับ หนีเด็กๆมาเที่ยว ไข่ทรงเครื่อง ปูอ่อง ปูอ่องคืออะไรปูอ่อง
อาหารไอ้นี่แบบ มันเป็นมันปู
อาหารเหนือเหรอ
มันปูเป็นแบบ พื้นบ้านพื้นบ้าน
นี่ลูกชิ้นเนี่ยอาหารเหนือ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยอาหารเหนือลูกชิ้นเนี่ย
ขายละสิบบาท
กินเลยดีเรา นี่มันต้องไส้อั่วนี่ฮะ เดี๋ยว ชิมไส้อั่ว มาเหนือก็ต้องกินไส้อั่ว ไส้อั่วสุชาไอสุดา ดง ไส้อั่วแล้วก็จะมีแคบหมู นี่ไงปลาหมึกที่อยากกิน โอ้ เอาไปกินกับหมูกระทะไหม ใช่ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาซื้อกัน ที่บ้านมีตู้เย็นนี่
มี
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ เอ่อ บ้านรักไทยกันฮะ
คนแปลง
โอ้ คนเริ่มเยอะ พอเดินเข้ามาลึกๆแล้วคนเริ่มเยอะแล้วนะฮะ สติ๊กเกอร์ สายแว้น ลาบเหนือ เออ มันจะมีลาบเหนือใช่ไหม เมืองเหนือ ลู่ซ่าอย่างงี้ โอ้ กินอะไรดีครับเรา กินอะไรดี ทุกคนช่วยคิดหน่อย นี่นี่นี่น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว เออ เดินดู เดินดูก่อน เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะครับ หมูป่าเท่ๆเลย ปลาเผ็ดหมูป่า โอ้ เออ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อเดินดูก่อน นี่ฮะ ทุกคน เป็นตลาด เขาเรียกคลองถมมั้ยหรือ แต่ที่เขาเรียกถนนคนเดินนะ เออ ก็ ก็ถนนคนเดินนั่นแหละ มันจะมีทุกวันเสาร์นะฮะ เดี๋ยวก่อน แมลงทอด อาหารทะเล มาเหนือกินอาหารทะเลไม่ใช่แล้วครับ ไส้กรอกอีสานก็มี อ่า เหนือก็มี โอ้ ก็จะมีหมดเลยผักผลไม้ มีหน่อไม้ ก็จะมีชาวบ้านก็เอามาขายนะครับ
ได้แล้ว
นี่หน่อไม้สดๆ อันนี้ก็กบ ไม่ ไม่ใช่
อันนี้อยู่ปออย่างเนี่ยไอ้
ไก่ ไก่ อ๋อ ไก่ดำ อันนี้ขาหมูเยอรมันนะครับ มันก็เหมือนตลาดทั่วไป แต่ก็จะมีอาหารเหนือนะ เล็งไว้ละ เล็งไว้ยัง เล็งไว้ยัง เล็งไว้ยัง
เครื่องเทศกลิ่นแบบ
กินเครื่องเทศอาหารใต้หรือเปล่า
ติดตามไปพบเธอ
ยำ อันนี้ยำหมูยอ
ฉันเป็นของเธอ ผู้เดียว
นี่ครับบรรยากาศกลางต้งครับ อยู่กลางต้ง เป็นถนนคนเดินที่อยู่กลางต้งเลย อู้อู้อู้ถูกไหม
ใช่
กลางต้ง
เรียกพอหน้าขายของได้เลย
เด็กๆกินอะไรเด็กๆเจ้ากินชูชีไหม
ซูชิไหม
หมูทอดนะฮะ นี่ไงแตงโม วันกินไหม
เดี๋ยวก็เดินกลับมาซื้อ
ไปซื้อ อ่า
จะสุก
นี่ฮะจะเดินสุดแล้วครับก็ จะ จะเรียกว่ายาวไหมก็ก็ก็ยาวพอสมควรนะฮะแต่แต่ เราเดินเร็วใช่ไหม ก็มีประมาณนี้ฮะ ถ้าถ้าตรงไปนู่นก็จะเป็น
บ้านเด่น
วัดบ้านเด่น
อันนี้มันจะมีวันอะไรนะวันวันนี้วันอะไรวันเสาร์
จะมีทุกวันเสาร์ถนนคนเดินอ่า
เสาร์ตอนเย็น
เขาเรียกถนนคนเดินคันคลองเออ
บ้านปง
ถนนคนเดินคันคลองบ้านปงนะฮะ
แค่นี้
ถ้าใครมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนชาวบ้านได้นะฮะ ไปฮะเดี๋ยวเรา ไปเดิน เมื่อกี้เลงมาแล้วเดี๋ยวไปเดินดูอะไรกันอีกรอบหนึ่งครับไป อ่าครับ เราก็ได้ของกันมา
นี่
เต็มเลยฮะ
ดึงดึง
<laughs> เดิน อันนี้คือเดิน นี่คือเดินเล่นๆนะครับ นี่เดิน เดินเล่นๆชิวๆว่าจะพามาดูนะครับ
ว่าจะไม่ซื้ออะไร
<laughs> มันอะไรอะไรก็น่ากินหมดเลยนะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตลาดถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินเขาเรียกนะ คันคลองนะ
อ่ะ
ตรงวัดบ้านเด่นนะครับ ตรงข้างแบบทางเข้าวัดบ้านเด่นนะฮะ
อืม
ก็อยู่ตรงอ่า
บ้านปง
เทศบาลอ่าอยู่บ้านโปงเทศบาลอ่าเมืองแกนนะครับ
ใช่แล้ว
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยังไงก็ถ้าใครมาแถวนี้ก็แวะมานะครับ จะมี
วันอะไรวันอะไร
มีทุกวันเสาร์นะครับ
ตอนเย็นเนาะตลาดตอนเย็น
มีทุกวันเสาร์ตอนเย็นครับ อยู่ในกลางทุ่งนะครับ อย่างนี้เลย
ใช่แล้ว
นี่นะฮะ ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ แล้วก็ฝากดูว่าครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เดินเล่นๆนะฮะเดินเล่นๆ